สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนโรดี้เปิดเผยความลับเป๊ปกัวร์ดิโอล่าเตรียมอำลาแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ แฟนบอลแมนซิตี้ต้องช็อกนะครับส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องเฮเมื่อโรดี้กองกลางตัวเก่งของทีมออกมาเปิดเผยว่าเป๊ปกัวร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมคนเก่งมีแนวโน้มที่จะอำลาทีมเอติฮัดสเตเดียมหลังจบฤดูกาลนี้ และจากคุมทีมมาอย่างยาวนานถึงเก้าปีเต็ม ข่าวลือเรื่องอนาคตของเป๊ปกัวร์ดิโอล่ากับแมนซิตี้มีออกมาอย่างต่อเนื่องโดยสัญญาของกุนซือชาวสเปนกับทีมเรือใบสีฟ้าจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกมา ตลอดเก้าฤดูกาลที่คุมทีมแมนซิตี้เป๊ปกัวร์ดิโอล่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วถึงหกสมัยจากแปดฤดูกาลที่เขาอยู่กับสโมสรและเขายังคว้าแชมป์เอฟเอคัพสองสมัยลีกคัพสี่สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอย่างละหนึ่งสมัย อย่างไรก็ตามนะครับกุนซือชาวสเปนเคยสร้างความประหลาดใจให้กับใครหลายคนเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัยติดต่อกันและสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่ทำได้โดยอ้างว่าเขาใกล้จะออกจากทีมมากกว่าอยู่ต่อแม้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมรู้ว่าบางทีผมอาจจะพูดไม่ถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสมเมื่อเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมอยู่ที่แมนซิตี้มานานแปดปีแล้วดังนั้นผมจะไม่อยู่ที่นี่ไปอีกแปดปีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงใกล้ที่จะออกจากทีมมากกว่าอยู่ต่อแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปเมื่อผมไปผมจะบอกว่าผมไปแต่ผมไม่ได้พูดผมจะไม่ตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนในการขยายสัญญาผมแค่อยากให้แน่ใจว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ใช่แค่สำหรับผมแต่สำหรับสโมสรด้วยแต่ล่าสุดครับโรดี้เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์คนปัจจุบันซึ่งกำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวสุดช็อกเกี่ยวกับอนาคตของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าในการให้สัมภาษณ์กับโคเป้สื่อในประเทศสเปนเมื่อถูกถามว่าอนาคตของเขาที่เอติฮัดสเตเดียมขึ้นอยู่กับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเป๊ปกัวร์ดิโอล่าหรือไม่โรดี้ตอบว่าคุณต้องการอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ดีที่สุดและจะมีช่วงเวลาก่อนและหลังเป๊ปเมื่อผมเซ็นสัญญาพวกเขาบอกผมว่าเป๊ปกัวร์ดิโอล่ากำลังจะไปแต่ก็มีความทะเยอทะยานมากเมื่อเขาจากไปสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปแต่ซิตี้ยังคงเป็นซิตี้ต่อไป โรดี้ยอมรับว่าเขารู้ว่าเป๊ปกัวร์ดิโอล่ากำลังจะจากแมนซิตี้ไปเมื่อเขาเซ็นสัญญากับสโมสรในปี สองพันสิบเก้า แต่ในห้าปีต่อมาเป๊ปกัวร์ดิโอล่าก็ยังคงอยู่อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆอาจจะถึงจุดสิ้นสุดในช่วงซัมเมอร์หน้าและยังคงน่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เอติฮัดสเตเดียมโดยมีทีมอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่กำลังจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเนื่องจากพวกเขากำลังแข่งขันกับแมนซิตี้ในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ ตำนานลิเวอร์พูลบอกอาลีซงเบเกอร์ควรรู้สึกอายหากอาร์เนอ สล็อตเลือกเขากลับมาเป็นมือหนึ่งในทันทีจอห์นอัลริดนะครับตำนานลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอาลีซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งของทีมชาติบราซิลและลิเวอร์พูลควรรู้สึกอายหากอาร์เนอ สล็อตเลือกเขากลับมาเป็นตัวจริงในทันทีที่หายจากอาการบาดเจ็บโดยมองว่าเควิน เคลเฮอร์สมควรได้รับโอกาสในการลงเฝ้าเสาต่อไปหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่อาลีซงเบเกอร์ต้องพักรักษาตัว อาลิซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าตั้งแต่เกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคาดว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าอาลิซงเบเกอร์จะกลับมาทวงตำแหน่งมือหนึ่งคืนอย่างไรก็ตามนะครับเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติไอร์แลนด์ซึ่งจะลงเผชิญหน้ากับอังกฤษในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดสัปดาห์นี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอด แปด นัดที่ได้โอกาสลงสนามแทนที่อลิซงเบเกอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ซึ่งเคลเลเฮอร์โชว์ฟอร์มเซฟช่วยทีมเอาไว้ตั้งหลายครั้งและเก็บคลีนชีทได้สำเร็จนะครับ เควินเคลเลเฮอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและจริงๆแล้วผมคิดว่าอาร์เนอ สล็อตต้องตัดสินใจครั้งใหญ่จริงๆในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเมื่ออลิซงเบเกอร์ฟิตผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมถ้าหากเคลเลเฮอร์จะถูก drop เป็นตัวสำรองอัลเรดเขียนในคอลัมน์ของตัวเองใน ลิเวอร์พูล เอโค ผมคิดว่าเคลเลเฮอร์อยู่ในระดับ First Class อย่างแน่นอนเขาทำทุกอย่างได้อย่างไร้ที่ติในเกมและผมคิดว่าอลิซงเบเกอร์คงจะมองดูสิ่งนี้และรู้สึกอายถ้าหากเขากลับมาเป็นตัวจริงในทันทีเพราะเคลเลอร์ทำผลงานได้ดีมาก อัลริดยังได้ยกตัวอย่างสถานการณ์สมมุติเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าสมมติว่าเบนโดกได้ลงเล่นตอนที่โมซาลาห์บาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วยิงได้สิบประตูในห้าเกมคุณจะทำอย่างไรให้โมซาลาห์กลับมาเป็นตัวจริงทันทีหรือเปล่ามันเป็นค่ำคืนที่นอนไม่หลับเพราะฟุตบอลมักจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณยิงประตูได้คุณก็จะได้อยู่ภายในทีมถ้าคุณเก็บคลีนชีทได้คุณก็จะได้อยู่ในทีมมันน่าสนใจจริงๆและมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับผู้จัดการทีมแม้จอห์นดอริชจะมองว่าอาร์เนอร์สล็อตควรให้โอกาสเคลเลเฮอร์ลงเล่นต่อไปแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตดูเหมือนว่าจะบอกเป็นในๆแล้วว่าอาลีซงเบเกอร์จะกลับมาเป็นตัวจริงเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์โดยกล่าวว่า เขาเป็นและจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราถ้าเขาฟิตแต่ก่อนอื่นเขาต้องฟิต เควินทำผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมทั้งฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้แต่เมื่ออลิซงฟิตเขาจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรา สถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่าอาร์เนอร์สล็อตจะตัดสินใจอย่างไรกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเขาจะเลือกยึดติดกับอลิซงเบเกอร์ที่เป็นมือหนึ่งมาโดยตลอดหรือจะให้โอกาสเควินเคลเลเฮอร์ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคงต้องรอติดตามกันต่อไปหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ อนาคตมืดมน เคียซ่าไม่มีความสุขในถิ่นแอนฟิลด์อาจย้ายทีมหนีอาร์เนอร์สล็อต ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในช่วงต้นฤดูกาลหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าจากการอำลาตำนานอย่างเจอร์เก้นคล็อปไปเมื่อช่วงซัมเมอร์หงแดงกลับมาพังงาดอย่างน่าทึ่งโดยหลังจากพักเบรกทีมชาติครั้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับต้นๆของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยตอนนี้เป็นจ่าฝูง หลังจากผ่านไป สิบเจ็ด เกมมีสัญญาณบ่งชี้ว่าสล็อตจะพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าไม่ใช่ทุกคนภายในทีมที่จะมีความสุขกับสถานการณ์ภายใต้การคุมทีมของสล็อต ฟาเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งชาวอิตาลีแทบจะไม่ได้โอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของสล็อตเลยมีรายงานมาว่าเขากำลังแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนเคียซ่าผิดหวังกับสถานการณ์ในลิเวอร์พูลเคียซ่าต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่น่าผิดหวังอย่างมากนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นโดยเกมล่าสุดที่เขาได้ลงเล่นลงสนามนั่นก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน คาดว่าเคียซ่าจะกลับมาลงสนามได้หลังจากพักเบรกทีมชาติแต่เขากลับต้องพลาดการลงเล่นไปนานกว่าสองเดือนด้วยเหตุผลนี้สื่อในอิตาลีจึงคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจปล่อยเคียซ่ากลับไปเล่นในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีแบบยืมตัวในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม อินเตอร์ไลฟ์สื่อชื่อดังของอิตาลีอ้างว่าหงแดงไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวตัวรุกชาวอิตาลีกลับไปยังบ้านเกิดในตอนนี้อย่างไรก็ตามพวกเขารายงานมาว่าตัวเคียซ่าเองอาจจะเริ่มเรียกร้องให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นโดยมีรายงานว่านักเตะทีมชาติอิตาลีไม่มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาที่ลิเวอร์พูลและจะผลักดันตัวเองออกจากทีมในช่วงปีใหม่หากสถานการณ์ยังคงไม่ดีขึ้นนอกจากนี้มีรายงานมาว่าตัวแทนของเคียซ่าได้พูดคุยกับทั้งอินเตอร์มิลานและโรม่าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการยืมตัวเคียซ่าเป็นระยะเวลาหกเดือน มีรายงานว่าทั้งสองสโมสรไม่อยู่ในฐานะที่จะซื้อขาดเคียซ่าแต่จะพยายามเจรจาสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ เกิดอะไรขึ้นกับฟาเดริโก เคียซ่า ในช่วงแรกของการคุมทีมลิเวอร์พูลอาร์เนอร์สล็อตแสดงเห็นถึงความไม่เต็มใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะในรายละเอียดมากเกินไปผู้จัดการทีมในวัย สี่สิบหก ปีมักถูกถามถึงลักษณะของปัญหาและการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยนักข่าวแต่เขาเลือกที่จะเก็บสิ่งต่างๆไว้เป็นความลับ แม้ว่าสิ่งนี้น่ายกย่องในแง่ของการปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้เล่นแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ใครก็ตามที่อยู่นอกทีมเห็นภาพที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกียซ่ากันแน่ มีการคาดเดาจากแฟนบอลว่าปีกทีมชาติอิตาลีอาจไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแต่กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวหลังปิดประตูเนื่องจากพลาดการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่น ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ยากที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมตัวเคียซ่าเองถึงผิดหวังหรือไม่มีความสุขเพราะแน่นอนว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเมื่อเขากลับมาฟิตสมบูรณ์ อาลิซุงเบเกอร์เคยยกย่องเคียซ่าว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมหลังเห็นเขาในการฝึกซ้อม และแม้ว่าเรายังไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขาในสนามมากนักแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปง่ายๆ ด่วนลิเวอร์พูลจ่อเซ็นสัญญาชุดแข่งใหม่กับ Adidas คาดรับทรัพย์มหาศาลเทียบเท่ากับแมนยูสเตฟานบอสันนะครับนักข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าข้อตกลงระหว่าง Adidas กับสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นคาดว่าจะมีมูลค่ามหาศาลและน่าจะเทียบเท่ากับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับจาก Adidas เช่นกัน ลิเวอร์พูลและ Adidas นะครับเตรียมที่จะกลับมาเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกันอีกครั้งโดย Adidas จะรับหน้าที่ผลิตชุดแข่งขันให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป สัญญามูลค่ามหาศาลคาดว่ามูลค่าของสัญญาดังกล่าวจะสูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันห้าสิบ ล้านบาทต่อฤดูกาลเทียบเท่ากับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับจาก Adidas ในปัจจุบันซึ่งถือเป็นหนึ่งในสัญญาชุดแข่งขันที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก การกลับมาของคู่หูในตำนานลิเวอร์พูลและ Adidas เคยร่วมงานกันมาก่อนในช่วงยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมากการกลับมาจับมือกันอีกครั้งในครั้งนี้จึงทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างตั้งความหวังว่าจะเป็นการเริ่มต้นยุคทองของสโมสรอีกครั้ง Adidas เตรียมทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อหวังที่จะผลักดันให้ลิเวอร์พูลกลับไปสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลอีกครั้งโดยนอกจากการสนับสนุนทางด้านการเงินแล้ว Adidas ยังมีแผนที่จะร่วมมือกับลิเวอร์พูลในด้านต่างๆเช่นการพัฒนาสินค้าการตลาดและการสร้างแบรนด์ความสำเร็จทางธุรกิจสัญญานี้ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลในด้านการเงินเท่านั้นแต่ยังช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์และความแข็งแกร่งของแบรนด์ลิเวอร์พูลในระดับโลกอีกด้วย ที่มาสเตฟานบอสสันจากฟุตบอลอินไซเดอร์ เคอร์ติส โจนให้สัมภาษณ์ขอบคุณไปยังอาร์เนอร์สล็อตที่ทำให้ตัวของคนนั้นกลายเป็นซูเปอร์สตาร์และมันก็ดีกว่ายุคของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมาก เคอร์ติส โจนนะครับกองกลางจอมม้วนของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยแสดงความนับถือไปยังอาร์เนอร์สล็อตที่เข้ามาปลุกปั้นและทำให้ตัวของคนนั้นได้แจ้งเกิด ในฐานะผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมลิเวอร์พูลและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของทีมจากการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตัวของคนนั้นก็มองว่าโอกาสการลงสนามที่รับจากอาร์เนอร์สล็อตนั้นมันดีกว่าในยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่ตัวของคนนั้นมีข้อจำกัดอย่างมากมายเป็นอย่างมาก โดยเคอร์ติส โจนส์นะครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะในยุคของลีคาสลีหลังจากที่ในการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในครั้งแรกของเขานั้นจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของเคอร์ติส โจนส์ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไปแบบเร่งด่วนโดยเหตุผลที่ว่าตัวของเขานั้นกำลังจะได้ลูกสาวและในตอนนี้เคอร์ติส โจนส์ก็กำลังจะได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมพบกับทีมชาติกรีซที่เอเธนในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้ และต่อด้วยเกมที่พบกับไอร์แลนด์ที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์ โดยล่าสุดครับทางด้านของเคอร์ติส โจนส์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดในแคมป์เก็บตัวทีมชาติอังกฤษโดยพูดถึงบทบาทสำคัญที่ตัวของเขานั้นได้รับจากการคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโดยกล่าวว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นรู้สึกได้เลยว่ากลับมายืนอยู่ในจุดที่เล่นฟุตบอลได้อย่างสนุกสนานอีกครั้งซึ่งมันก็แตกต่างจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากใช่ผมสนุกสนานกับมันมากจริงๆและผมก็พูดได้เลยว่าสไตล์การทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นมันเหมาะสมกับตัวของผมมากที่สุดแล้วแน่นอนว่าผมพูดถึงเพียงแค่สไตล์การเล่นเท่านั้นและผมก็ยังเคารพและรักเจอร์เก้นคล็อปอยู่เหมือนเดิม การมาถึงอาร์เนอร์สล็อตนั้นมันทำให้ลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปเรามีวิธีการเล่นที่แตกต่างจากยุคก่อนผมได้เรียนรู้การกดดันคู่แข่งที่ไม่ใช่การใช้ความเร็วและพละกำลังเพียงอย่างเดียวในการเข้าแย่งบอลผู้จัดการทีมคนใหม่สอนให้เราคุมพื้นที่และกดดันคู่แข่งซึ่งมันแตกต่างจากยุคก่อนที่นักเตะทุกคนมีหน้าที่ต้องวิ่งเข้าไล่ตัดบอลคู่แข่งพร้อมๆกันแบบทุกทิศทุกทางซึ่งมันสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมากแน่นอนว่าผมคิดว่าสไตล์การเล่นแบบนี้มันเหมาะสมกับตัวของผมเป็นอย่างมากและเมื่อผมได้กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งผมก็จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับฟุตบอลที่ผมรักอีกครั้ง ผมยอมรับว่าผมกำลังสนุกมากจริงๆกับการได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้และผมก็เคยร้องไห้มาแล้วหลายครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ผมเคยถูกวิจารณ์ว่าเป็นผู้เล่นที่เชื่องช้าและคิดช้าทำช้าทำให้ทีมเสียจังหวะการทำเกมรุกซึ่งผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะฟุตบอลในยุคก่อนหน้านี้มันรวดเร็วเกินไปสำหรับตัวของผมแต่ในตอนนี้ผมเยือกเย็นขึ้นผมมีเวลาคุมจังหวะของเกมมากยิ่งขึ้นผมมีเวลาคิดและมองไปรอบๆก่อนที่จะจ่ายบอลที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนร่วมทีมนักเตะที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดซึ่งผมก็มองว่ามันเข้ากับสไตล์การเล่นของผมมากๆดังนั้นการที่ตัวของผมนั้นสามารถแจ้งเกิดในฐานะซุปเปอร์สตาร์ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตได้นั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ซัตตันยังไม่เชื่อหงแดงเต็งแชมป์แม้ฟอร์มแรงนำเป็นจ่าฝูงคริสตันนะครับอดีตดาวยิงพรีเมียร์ลีก ปฏิเสธที่จะยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ว่าทีมของอาร์เนอร์สล็อตจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงในช่วงต้นฤดูกาลโดยมีคะแนนนำหน้าแมนซิตี้ถึงห้าคะแนนก็ตามนะครับ ซัตตันมองว่าการยกให้หงแดงเป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่ตอนนี้ยังเร็วเกินไปเพราะฤดูกาลเพิ่งผ่านไปเพียงแค่สิบเอ็ดเกมยังเหลือการแข่งขันอีกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เส้นทางยังอีกยาวไกลสองทีมลุ้นแชมป์จะเผชิญหน้ากันหลังจากพักเบรกทีมชาติที่แอนฟิลด์ซึ่งจะทำให้ช่องว่างคะแนนเพิ่มขึ้นหรือทีมของเป๊ปกัวเดียล่าอาจจะไล่ตามขึ้นมาได้ น่าสนใจว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลออปต้าประเมินว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของซิตี้แต่หลังจากผ่านไป สิบเอ็ด เกมสถานการณ์กลับพลิกผันลิเวอร์พูลขึ้นมานำด้วยโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แมนซิตี้ลดลงเหลือแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามซัตตันยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของเรือใบสีฟ้าโดยกล่าวในงานพอดแคสต์ฟุตบอลเดลี่ของ บี บี ซี Sport ว่าเขาไม่ต้องการเห็นซิตี้คว้าแชมป์ลีกอีกแต่ปฏิเสธที่จะยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งแชมป์แม้ว่าจะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ก็ตามเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาแทนที่หนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่เคยมีมาหมายถึงท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและเขาทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมรวดเร็วซัตตันกล่าวผมจะยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งไหมไม่นะผมยังคงเลือกแมนซิตี้แต่ผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ชนะไม่มีอะไรต่อต้านพวกเขาหรอก ผมแค่เบื่อที่พวกเขาชนะผมอยากเห็นลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลคว้าแชมป์หรือแม้แต่เชลซีแต่ผมคิดว่าซิตี้จะหาทางเอาชนะได้เป๊ปดูหงุดหงิดมากในช่วงสุดสัปดาห์ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องดีส่วนทางด้านโคเนอร์โคอาดีนะครับอดีตกองหลังเลสเตอร์ซิตี้และอดีตนักเตะวูลแฮมตันและเอเวอร์ตันแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเร่งเครื่องของซิตี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลผมคิดว่าพวกเขาต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ซิตี้จะนำมาในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเรารู้ว่าซิตี้น่าเหลือเชื่อแค่ไหนนะฮะสรุปประเด็นสำคัญนะครับซัตตันไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลเต็งแชมป์แม้ฟอร์มดีนำเป็นจ่าฝูงแต่ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินส่วนออปต้าเปลี่ยนโผจากต้นฤดูกาลซิตี้เป็นเต็งหนึ่งตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลแซงหน้าซัตตันเบื่อซิตี้อยากเห็นทีมอื่นคว้าแชมป์และโคดี้ชี้เรือใบยังน่ากลัวเตือนลิเวอร์พูลอย่าประมาทนะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ